ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThaiBattleX ช่องที่จะพาคุณไปค้นพบข้อมูลเชิงลึกสุดพิเศษเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร โครงการลับด้านการป้องกันประเทศ และความก้าวหน้าล่าสุดของอำนาจทางทหารในเอเชีย วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกหนึ่งในโครงการที่ลึกลับและถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งไม่ใช่เพียงการอัปเกรดทางทหารทั่วไป แต่เป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่สู่อนาคตของสมรภูมิรบ เทคโนโลยีลับทางทหารของไทยปี สองพันยี่สิบหก วิดีโอนี้จะรีวิววิเคราะห์และเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกของคุณสมบัติ สเปค และเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหมทั่วโลกต้องจับตามอง ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทย ตลอดหลายปีที่ผ่านมากองทัพไทยได้พัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีอย่างเงียบๆเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและความแข็งแกร่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฟุตเทจที่หลุดออกมาเมื่อไม่นานนี้เผยให้เห็นถึงอาวุธลับรุ่นใหม่ของไทยที่ผสมผสานเทคโนโลยีสุดล้ำ ไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ ไอ ยานเกราะอัจฉริยะและโดรนพลังสูงที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างชาญฉลาด เริ่มจากหัวใจหลักของโครงการนี้ คือรถถังอัตโนมัติรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างดีไซน์เกราะดั้งเดิมและระบบปัญญาประดิษฐ์ ตัวรถถูกสร้างด้วยวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง มีความเร็วสูงและป้องกันได้ดีระบบ เอ ไอ ภายในควบคุมทุกฟังก์ชันหลักทั้งระบบตรวจจับอัตโนมัติระบบเล็งเป้าด้วยเรดาร์และการวิเคราะห์ภูมิประเทศแบบเรียลไทม์ รถถังสามารถทำงานได้ทั้งแบบมีคนขับและไร้คนขับ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงให้กับทหารในภารกิจเสี่ยงอันตราย อาวุธหลักของมันคือปืนใหญ่ที่สามารถปรับแรงดันและความเร็วของกระสุนตามลักษณะของเป้าหมายได้แบบอัตโนมัติ ต่อมาคือโดรนรุ่นใหม่ชื่อ Skyhawk ซึ่งเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีโดดเด่นของปี สองพันยี่สิบหก โดรนรุ่นนี้ถูกออกแบบเพื่อทั้งภารกิจลาดตระเวนและการโจมตี จุดเด่นคือเคลือบด้วยวัสดุพรางตัวแบบสเตลท์พร้อมระบบ เอ ไอ ที่สามารถจดจำภาพและตรวจจับการเคลื่อนไหวของศัตรูได้แม้ในพื้นที่ป่าทึบหรือภูเขาสูง โดรนเหล่านี้สามารถทำงานเป็นฝูงได้มากถึง สิบ ลำ โดยสื่อสารกันผ่านระบบเข้ารหัสควอนตัมที่ปลอดภัยสูง สามารถโจมตีหรือป้องกันได้พร้อมกันอย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ไทยยังได้พัฒนาเทคโนโลยีขนส่งแบบไฮบริดที่สามารถเปลี่ยนรูปจากยานเกราะบนบกไปเป็นอากาศยานขนาดเล็กได้ภายในไม่กี่วินาที ด้วยระบบโรบอติกขั้นสูงใบพัดที่ซ่อนอยู่จะกางออกเมื่อเข้าสู่โหมดการบิน ยานพาหนะชนิดนี้ช่วยให้กองทัพไทยสามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วในทุกสภาพพื้นที่ ตั้งแต่ป่าดิบชื้นไปจนถึงทะเลทราย และสามารถเข้าช่วยเหลือหรือทำภารกิจได้ทันทีโดยไม่ต้องพึ่งการสนับสนุนทางอากาศจากภายนอก ในส่วนของระบบสื่อสารเทคโนโลยีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบเข้ารหัสแบบเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง หมายความว่ารหัสการสื่อสารจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพื่อตอบสนองต่อความพยายามแฮกจากภายนอก ระบบนี้มี เอ ไอ ที่สามารถคาดการณ์และป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ได้แบบเรียลไทม์ จึงทำให้การติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยรบมีความปลอดภัยสูงสุด ในด้านระบบตรวจจับเป้าหมายและการเล็งยิง เทคโนโลยีใหม่ของปี สองพันยี่สิบหก ใช้การผสานข้อมูลจากเรดาร์อินฟราเรดและภาพจากดาวเทียมเพื่อสร้างแผนที่ สาม มิติของสมรภูมิจริงแบบสดๆ ผู้บังคับบัญชาสามารถวิเคราะห์และสั่งการได้อย่างรวดเร็วในทุกสถานการณ์ เอ ไอ จะกรองสัญญาณรบกวนและเลือกเป้าหมายที่สำคัญที่สุดโดยอัตโนมัติ เพื่อให้การโจมตีเกิดขึ้นอย่างแม่นยำ อีกหนึ่งความสำเร็จของเทคโนโลยีไทยคือเรื่องพลังงาน ยานพาหนะและโดรนส่วนใหญ่ใช้ระบบเครื่องยนต์แบบไฮบริดที่ผสมผสานเชื้อเพลิงชีวภาพกับพลังงานไฟฟ้า ส่งผลให้ลดการปล่อยความร้อนและลดการใช้พลังงานลงอย่างมาก ทำให้ยากต่อการตรวจจับด้วยกล้องอินฟราเรด พวกมันยังสามารถชาร์จพลังงานผ่านแผงโซลาร์เซลล์แบบพกพาที่ติดตั้งในสนามรบ ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานขึ้น อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าทึ่งคือระบบพรางตัวแบบปรับเปลี่ยนได้ Adaptive Camouflage โดยใช้วัสดุนาโนที่สามารถเปลี่ยนสีและความสะท้อนของพื้นผิวให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ไม่ว่าจะอยู่ในป่าทะเลทรายหรือเขตเมืองระบบนี้ช่วยให้ยานเกราะของไทยสามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับจากตาเปล่าและเซ็นเซอร์ความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนขององค์การฝึกอบรมทหารเทคโนโลยี วี อาร์ และ เอ อาร์ ถูกนำมาใช้จำลองสถานการณ์การรบจริง ระบบ เอ ไอ จะสร้างสนามรบเสมือนจริงที่มีพฤติกรรมของศัตรูตามรูปแบบข้อมูลจริง การฝึกแบบใหม่นี้ช่วยให้ทหารไทยสามารถฝึกกลยุทธ์และปรับปรุงการทำงานของทีมได้ดียิ่งขึ้น เอ ไอ ยังสามารถวิเคราะห์ประสิทธิภาพของแต่ละบุคคลและออกแบบการฝึกเฉพาะทางให้ตรงกับจุดแข็งและจุดอ่อนของแต่ละคน ศูนย์ควบคุมกลางของระบบป้องกันประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบหก มีระบบ เอ ไอ ส่วนกลางที่สามารถประมวลผลข้อมูลจากทุกแนวรบ ทั้งภาคพื้นดินโดรนดาวเทียมและข่าวกรองเพื่อวิเคราะห์และสั่งการได้พร้อมกันในเวลาอันรวดเร็ว ลดข้อผิดพลาดจากมนุษย์และเพิ่มความแม่นยำในการปฏิบัติภารกิจ การพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ทั่วโลกจับตามองประเทศไทยในฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมทางทหารในภูมิภาคอาเซียน ผู้เชี่ยวชาญมองว่าความก้าวหน้านี้จะเป็นแรงผลักดันให้ประเทศอื่นๆในภูมิภาคหันมาลงทุนด้าน เอ ไอ และระบบอัตโนมัติทางทหารมากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ยุคใหม่ของสมรภูมิอัจฉริยะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตามยังมีคำถามเกี่ยวกับต้นทุนและการบำรุงรักษาระบบระดับสูงเช่นนี้ แต่ด้วยการร่วมมือระหว่างรัฐบาล มหาวิทยาลัยและบริษัทเทคโนโลยีเอกชนไทยได้วางรากฐานสำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ยั่งยืนในอนาคต แม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับจริยธรรมขององค์การใช้ เอ ไอ ในอาวุธอัตโนมัติ แต่รัฐบาลไทยได้กำหนดแนวทางปฏิบัติและระบบควบคุมหลายชั้น เพื่อให้แน่ใจว่าการตัดสินใจของ เอ ไอ จะยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของมนุษย์เสมอ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความระมัดระวังและนวัตกรรมอย่างสมดุล โดยรวมแล้วโครงการเทคโนโลยีลับทางทหารของไทยปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นหลักฐานชัดเจนว่าประเทศที่มีขนาดไม่ใหญ่นักก็สามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีเพื่อสร้างความแข็งแกร่งทางยุทธศาสตร์ได้ แต่ละองค์ประกอบตั้งแต่โดรนอัจฉริยะรถถังไฮเทคระบบพรางตัวไปจนถึงระบบสื่อสารเข้ารหัสแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของไทยที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำทางนวัตกรรมด้านการทหารในภูมิภาค โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของสงครามอัจฉริยะ และประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีสามารถยกระดับความมั่นคงของชาติให้ทันสมัยและทรงพลังยิ่งขึ้น ThaiBattleX ขอเสนอการรีวิวพิเศษนี้เพื่อเปิดเผยพลังของเทคโนโลยีลับทางทหารไทยปี สองพันยี่สิบหก ตัวอย่างอันยอดเยี่ยมขององค์การผสานนวัตกรรมและยุทธศาสตร์เข้าด้วยกัน ช่องของเรามุ่งนำเสนอรีวิวทางทหาร สเปคของยานยนต์อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากทั่วโลก หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและสงครามแห่งอนาคต อย่าลืมกดติดตามช่อง ThaiBattleX เปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา และแชร์วิดีโอนี้เพื่อสนับสนุนชุมชนผู้หลงใหลเทคโนโลยีและการทหารของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันอีกครั้งในวิดีโอต่อไปที่ ThaiBattleX